สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนกร พลพิชัย เลขที่ สิบสอง ชั้นป สามทับหนึ่ง วันนี้จะมาทำการถนอมอาหารโดยการทำหมูแดดเดียว วัตถุดิบในวันนี้คือ หมูและเกลือป่น เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรก เราจะล้างหมูให้สะอาดและซับหมูให้แห้ง แล้วเราจะนำมาหั่น โดยการหั่นให้ผู้ปกครองทำให้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เมื่อหั่นเสร็จแล้ว ก็นำไปคลุกกับเกลือ แล้วเราก็นำไปตั้งไว้บนกระด้งไม้ไผ่เมื่อนำไปตั้งเสร็จแล้ว เราก็นำไปตากไว้ตรงที่มีแดด เมื่อนำมาตากเสร็จแล้วก็เราดูผลงานตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งวัน ผลปรากฏว่าหมูจะมีสภาพแห้งตัวลง สามารถเก็บได้นานขึ้น เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง ขอบคุณครับ